บรรยากาศชมภาพยนตร์ผาดำคำไอ่ ซินเดอเรลล่าสตอรี่ รอบพิเศษ ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เซ็นทรัลอุบล เตรียมตัวพบกับเรื่องราวความรักขององค์ชายผาดำ แห่งเมืองสิงห์ท่านคร และหญิงชาวบ้านรูปงาม นามว่าคำไอ เรื่องราวของซินเดอเรลล่าในแบบฉบับของชาวอีสาน ที่ทั้งตลกสนุก และลุ้นไปกับเรื่องราวความรักในครั้งนี้นำแสดงโดยเพชรทายวงคำเหลา รับบทพระราชาผาเงิน ยุทธนาเบื้องกลาง รับบทเจ้าชายผาดำ สุภาพรสมวิจิตร รับบทคำไอ ภาพยนตร์สำเนียงอีสานในแบบภูไทย ที่ยังไม่มีหนังเรื่องไหนเหมือน เรื่องราวความรักที่เป็นไปไม่ได้ในครั้งนี้ ขององค์ชายผาดำ และหญิงสาวชาวบ้านคำไอ จะสมหวังหรือไม่ มาฮาสนั่นลั่นโรงขำจนท้องแข็งกับหนังสนุกสุดฮาสไตล์หม่ำจกมก ผาดำคำไอ่ ซินเดอเรลล่าสตอรี่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์